That I've gotta do, so I'm not crying.
สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเจ้า Samsung Galaxy A ห้าสิบ ครับผม วันนี้ผมจะมาทดลองชาร์จแบตนะครับ จาก ศูนย์ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะใช้เวลาไปเท่าไหร่ เพราะว่าตัวนี้เขาเคลมไว้ว่าประมาณ หนึ่งร้อย กับอีก สิบ นาที ก็โอเค เดี๋ยววันนี้ผมมาลองชาร์จให้ดูว่าจะตรงตามที่เขาพูดไหม ก็ขออนุญาตทบทวนสเปคแบตเตอรี่คร่าวๆนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ให้มา สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ A ห้าสิบ ให้มา สี่พัน มิลลิแอมป์ แล้วก็หัวชาร์จเป็น Type C นะครับ แล้วก็ชาร์จไฟได้ที่ สิบห้า วัตต์ หัวชาร์จเป็น Adaptive Fast Charge ครับผม แล้วก็จ่ายไฟที่ เก้า โวลต์ หนึ่งจุดหกเจ็ด แล้วก็ ห้า โวลต์ สอง เอ ยู เอส บี เป็น Type C นะครับ ส่วนระบบชาร์จก็เป็นในซีรีส์ Note นะครับ ซีรีส์ S ซึ่งเป็นตัวเดียวกัน ก็โอเค วันนี้เดี๋ยวผมมาลองให้ดู ขออนุญาตเซตสายแป๊บหนึ่งนะครับ set up สายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ สำหรับสายนะครับ ผมเอาออกมาจากกล่องเนาะ เป็นอุปกรณ์ที่มาจากกล่องนะ แกะออกมาจากกล่องเมื่อกี้ ก็โอเค มาเริ่มกันเลยครับ ชุบ ชุบ ตัวนี้ผมเล่นจนหมด ซึ่งอยากจะบอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างที่จะอึดมากครับ ตั้งแต่เช้าเลยจนแบบประมาณทุ่มนิดๆถึงจะหมดครับ เล่นเกม เล่น YouTube โอ้โห กว่าจะทำให้หมดได้ ต้องยอมรับครับ แบตค่อนข้างที่จะอึดมากครับ ผมว่าวันวันหนึ่งเนี่ย สี่พัน มิลลิแอมป์เนี่ย ผมว่าใช้ได้สบายๆเลยครับ ถ้าไม่ได้แบบเล่นโหดๆนะ เอาไว้เกมบ้างนิดหน่อย เช็คเฟซ เช็คไลน์ ถ่ายรูปส่งงานอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าวันหนึ่งเหลือๆ อ่า โอเค ขออนุญาตเปิดเครื่องก่อนนะครับ ผมชาร์จผมก็จะทำให้เหมือนคนใช้งานปกติทั่วไปเนาะ เปิดเครื่องชาร์จ แล้วก็เปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ต เหมือนเราใช้งานปกติอะครับ แต่บางคนก็บอกว่า เฮ้ยพี่ปิดเครื่องชาร์จมันเร็วกว่านะ ก็ ก็ใช่ครับ ปิดเร็วกว่า แต่อยาก อยากให้เห็นถึงว่า เอ้ย เราใช้งานปกติเนี่ย มันชาร์จได้ประมาณนี้นะ จาก ศูนย์ จนถึง หนึ่งร้อย ขึ้นชาร์จด่วนนะครับ Wi-Fi ปิด Wi-Fi เปิดสัญญาณมือถือ ตัวนี้ดีหน่อย มี Always on Display ก็คือผมไม่ต้องมาคอยจิ้มดูว่า เอ้ย ตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะ เพราะว่าตัวนี้มันขึ้นให้เลยครับว่าเนี่ย การชาร์จด่วน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเราดูตรงนี้ก็ได้ว่า เอ้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างเงี้ย เราต้องไม่ต้องมาคอยจิ้มเหมือนรุ่นที่ไม่มี Always on Display ก็คือผมต้องมาคอยเปิดดูว่า เอ้ย ตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอย่างเงี้ย ก็โอเคครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นกันเนาะ ว่าจาก ศูนย์ จนถึง หนึ่งร้อย สำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบ เนี่ยจะใช้เวลาไปเท่าไหร่ โอเคครับผม
Close your eyes, would you dream for me some paradise? Tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. I like the
ตอนนี้เวลาล่วงเลยมาได้ หนึ่ง ชั่วโมงครับผม
just in
ก็แบตเตอรี่สำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบ นะครับ ชาร์จจาก ศูนย์ จน ชาร์จจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในเวลา หนึ่ง ชั่วโมงได้ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม
this whole world twice.
ได้ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเนาะว่าจะเต็มร้อย มันจะใช้เวลาไปกี่นาทีกี่ชั่วโมงกัน
Close your eyes, will you dream for me some paradise? Tell me who you see, 'cause I think I know what you mean to me.
ตอนนี้เวลาผ่านมาได้ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สามสิบ นาทีนะครับ หรือว่า เก้าสิบ นาทีนั่นเอง ตอนนี้แบตเตอรี่ชาร์จได้ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เจ็ดสิบ ละ ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ชาร์จด่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
'Cause I crossed a million seas, would you do that for me?
ตอนนี้เวลาล่วงเลยมา สอง ชั่วโมงครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีแล้ว ตอนนี้ชาร์จได้ประมาณ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเกินคาดอยู่นะครับ นาน นานกว่าที่ผมคิดไว้อยู่ ก็โอเค เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่าเต็มร้อยเนี่ยจะใช้เวลาไปกี่นาที สำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบ นะครับ ผมก็ใช้อุปกรณ์จาก นี่นะครับ จากหัวชาร์จปกติ แล้วก็ขึ้นชาร์จด่วนปกติครับผม ชาร์จด่วนปกติ โอเค มารอลุ้นกันครับ เต็มร้อยจะใช้เวลาไปกี่นาทีสำหรับ Galaxy A ห้าสิบ ก็ตอนนี้เวลาผ่านมาได้ประมาณ สอง ชั่วโมงกับอีก สิบ กว่านาที สิบห้า สิบหก นาทีนะครับ อ่ะ ขอหยุดก่อนแล้วกัน ก็แบตเตอรี่สำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบ นะครับ อ่ะ ชาร์จเต็มร้อย เรียบร้อยแล้วครับผม เป็นไงบ้างครับ สำหรับผม ผมมองว่ามัน มัน มัน มันนานกว่าที่คิดไว้นะครับ ตัว เอ สามสิบ ที่ผมเคยชาร์จ ผมชาร์จได้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก ห้าสิบห้า นาที แต่ว่าตัวนี้มันเกินมาประมาณ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ ประมาณ ยี่สิบ นาที เพื่อนๆ ใครที่แบบได้ใช้ Samsung Galaxy A ห้าสิบ แล้วชาร์จเป็นไงบ้างก็ลองคอมเมนต์แชร์ข้อมูลกันได้นะครับ สำหรับผมอ่ะชาร์จตัวนี้จากเปิดเครื่องไม่ติดเลยนะครับ จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จนเปิดเครื่องไม่ได้เลย จนมาถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาไป สอง ชั่วโมงกับอีก สิบห้า นาทีแล้วกัน เมื่อกี้กดไม่ทัน ขอ สิบห้า นาทีแล้วกัน ก็ผมสรุปได้ดังนี้นะครับ สามสิบ นาทีแรกเนี่ยได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบ นาที ได้ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็สำหรับการชาร์จเต็ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลา หกสิบสี่ นาที แล้วก็ เก้าสิบ นาทีนะครับ ชาร์จได้ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีหรือว่า สอง ชั่วโมงครับ ชาร์จได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชาร์จเต็ม หนึ่งร้อย จากเปิดเครื่องไม่ติดจนถึง หนึ่งร้อย ใช้เวลาไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า นาที หรือว่า สอง ชั่วโมงกับอีก สิบห้า นาทีนะครับ สำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบ ก็ ตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวระบบชาร์จ ก็เป็นในแบบซีรีส์ Note ตัวเดียวกันกับซีรีส์ Note ซีรีส์ S เนาะ ก็เป็นชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ ก็โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขออนุญาตตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกัน ถ้าหากข้อมูลเนื้อหาผิดพลาดประการใด ก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ลาไปแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ